ค่ะสเปคค่ะคันนี้กับไฮแลนเดอร์ไปสู่2 200ซีซีคันนี้กับทแซ DDI ABS เข้าร่วมโครงการ KA ประกันอัคคีภัยมีด้วยค่ะ ราคาคันนี้ 260,000 บาท
หนึ่งท่านเลยไหมคะ
ท่านเลยไหมคะมั่นใจยกได้ขอบคุณมากค่ะ2010ราคาเป็นออนไลน์แล้วรัวๆราคาได้เลยออนไลน์10ท่าน16ท่านนะคะ bid ได้ bid มาเลยค่ะก็ส่งหน้าตามไปให้เลยนะคุณลูกค้า bid ราคาแข่งขันราคากันมาอย่าลืมนะคะตรวจสอบหมายเลขและตรวจสอบราคากับคุณลูกค้าด้วยนะคะ bid ราคามาแล้วไม่สามารถยกเลิกได้ทุกๆกรณีเลยนะจะให้ทราบกันแล้วนะคะตอนนี้ราคาอยู่ที่316,800ราคาเป็นแล้วค่ะ3,000ราคาเป็นแล้วค่ะ10ราคาเป็นแล้วค่ะ ป้าค่ะที่เชิญต่อได้เลยปรับราคาเป็นแล้วค่ะ330ค่ะ336แล้วค่ะ338ราคาเป็น40ราคาเป็นแล้วค่ะ42แล้วค่ะจะเซ็นน้ำมัน2,010ราคาเป็น50มาแล้วนะคะ54แล้วค่ะจะเซ็นน้ำมัน10ราคาเป็นซื้อต่อไปต่อกันได้3 เซนต์มา4,000เซนต์มา4พันนับ
หนึ่ง
4,600ราคาเป็น36เซนต์มาบันนับ
หนึ่ง
6,800ราคาเป็น60แล้วค่ะเซนต์มาเซนต์มาเซนต์มานับ
หนึ่ง
2,000ราคาเป็น32เซนต์มาสบันนับ
หนึ่ง
เซนต์มาสบันนับ 2มากกว่านี้รีบบิดได้เลยค่ะ362,000บาท3
สอง
8 1 1 3ขายค่ะ
ค่ะตลาดขายในราคา 362,000 บาทออนไลน์หมายเลข30081 30081ประมาณได้362,000 บาทขอบคุณค่ะถัดมาค่ะชมาต่อกันนี้ลำดับที่ 7 ตามบริการค่ะคูโบต้าวีโก้ค่ะสมาร์ทค่ะคันนี้ตัว EP Runner จดทะเบียนปี 2012 นะคะ2,500 ซีซีมีแผ่นเคและประกันอัคคีภัยให้ค่ะ แต่ว่ามีล้อแม็กมาเลเนอร์บันไดข้างคันนี้นะคะเกียร์ธรรมดากับกระจกไฟฟ้าค่ะ
ลำดับที่ 7 คันนี้กับวีโก้วีโก้สมาร์ทขับคันนี้กับหน้าซ้ำค่ะตัว e p r o n a ABS มีเป็น 12 ค่ะคันนี้เข้ารอบของกาเคและประกันอัคคีภัยมีด้วยนะคะคันนี้ราคาเริ่มต้น 250,000 บาท
รับได้เปิดราคาเลยค่ะ
เปิดได้เปิดมาเลยค่ะคุณลูกค้าขอบคุณมากค่ะถ้าราคามาแล้วแข่งขันราคากันมารวมๆกันได้มากกว่านี้เชิญต่อได้เลยค่ะจากแสนน้องมา10ราคาเป็นแล้วค่ะซึ่งต่อไปต่อกันได้2 มากกว่านี้เชิญ6,000แล้วค่ะจากแสนน้องหมดพันปราคาเป็นศูนย์ราคาเป็นแล้วค่ะ2,000ราคาเป็นแล้วค่ะ2 2 2 2 4 6 6ราคาเป็นแล้วค่ะให้มากกว่านี้บิดมาได้เลยค่ะ8,000มาแล้ว70ล้านเนี่ยค่ะ272,000ราคาเป็น72 74ราคาเป็นแล้วค่ะ6,000ราคาเป็นแล้วค่ะ276สู้ต่อไปต่อกันได้8,000ราคาเป็นแล้วค่ะ80มาแล้วนะคะ208,000ราคาเป็น82ราคาเป็นแล้วค่ะ2 2 8 4 8 6ที่ลานค่ะ286ที่ลานมากกว่านี้เชิญต่อได้เลยค่ะ286ที่ลาน2 3 8 6 8 8,000 8,000ออนไลน์ค่ะ2,800ราคาเป็นออนไลน์มากกว่านี้เชิญ92ออนไลน์แล้วค่ะ2 2ราคาเป็น2 2แสนมา2พันนับ
หนึ่ง
แสนมา2พันนับ
สอง
200,000 2บาท4,000ออนไลน์ค่ะ8,000แล้วค่ะสักก็8ราคาเปลี่ยนสักก็8สมบัตินับ
หนึ่ง
สมบัตินับ
สอง
2 9 8 3แสนบาท2,000ราคาเปลี่ยน4,000ล้านนะคะจะแสน4,000ราคาเปลี่ยน6,000ราคาเปลี่ยนเสนพันเสนบัตนับ
หนึ่ง
ปะปะปะราคาเปลี่ยนสมบัติสมบัตินับ
หนึ่ง
ราคาเปลี่ยนเสนเบอร์เสนเบอร์เสนบัตนับ
หนึ่ง
เสนบัตนับ
สอง
312ราคาเปลี่ยน14แล้วค่ะจะเสนบัต4,000เสนบัต4พันนับ
หนึ่ง
4,600ราคาเปลี่ยนเสนหกเสนบัตนับ
หนึ่ง
เสนบัตนับ
สอง
8ราคาเปลี่ยนเสนปาเสนบัตนับ
หนึ่ง
20ราคาเปลี่ยนเสนบัต2,000ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ4,000แล้วค่ะจะเสนบัต4,000เสนบัต4พัน แสนบาทสี่พันนับสอง
หนึ่ง สอง
324,000 บาทลูกค้าออนไลน์6,000 8,000แล้วค่ะ330ค่ะแสนสามบาทแสนสามบาทนับหนึ่งแสนสามบาทนับสองแสนสามบาทออนไลน์30238นับ
หนึ่ง สอง อะไร
2,000ค่ะราคาเปลี่ยนค่ะแสนสามบาท2,000แสนบาทสามบาทนับหนึ่งแสนบาทสามบาทนับสอง
หนึ่ง สอง
323,000บาทออนไลน์30086นับ3ขายค่ะ
ค่ะ332,000 บาทออนไลน์หมายเลข30086ค่ะ30086ประมาณได้332,000 บาทกับคุณค่ะถ้ามาสมาต่อกันนี้ลำดับที่8ตามบริการนะคะกับต้าพิก้าค่ะ double cab คันนี้จะเป็นปี2013 2500 ซีซีนะคะคันนี้มีแผนเคและประกันอัคคีภัยให้นะคะอันนี้ตัวมีล้อแม็กมาเลยนะติดตั้งเคลบอยมาด้วยค่ะอันนี้เป็นในค่าเกียร์ออโต้นะคะกระจกไฟฟ้าค่ะ
ลำดับที่ 8 กันต่อเลยนะวีโก้ double cab คันนี้กับหน้าแชมป์ค่ะตัว e p r o n e r TRD คันนี้ปี 13 200 ซีซีกับเกียร์ออโต้นะคะคันนี้เข้าร่วมคเกแล้วประกันพีภัยไปด้วยนะคันนี้ราคาเริ่มกันอยู่ที่ 280,000 บาท
เปิดราคาเลยค่ะ
ออนไลน์ขอบคุณมากค่ะ294ออนไลน์แล้วค่ะ98ราคาเป็นแล้วค่ะ30 บาท10ราคาเป็น6ราคาเป็นแล้วค่ะซึ่งต่อไปต่อกันได้1216แล้วค่ะ3 6 1 8 2 0ราคาเป็น10ราคาเป็นแล้วค่ะ8,000ค่ะ2 8 3 3 6ค่ะ4 0 4 2 4 4แล้วค่ะ6ราคาเป็นแล้วค่ะจาก36ราคาเป็นที่ลานมากกว่าในส่วนต่อที่เลย4850แล้วค่ะ5 2 5 4 5 6 5 8 6 0ราคาเป็นแล้วค่ะ 62ราคาเป็นค่ะจากแสนทั้งหมด2ราคาเป็นซึ่งต่อไปต่อกันได้3
เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยน
2มากกว่าในเชิญ6466แล้วค่ะจากแสนทั้งหมด6ราคาเป็น70ราคาเป็นแล้วค่ะ7074ราคาเป็น6ราคาเป็นแล้ว78แล้วค่ะจาก7 8 8 0ราคาเป็น32,000ราคาเป็นแล้วค่ะ382ราคาเป็น82 84 84 86แล้วเนี่ยค่ะ386ราคาเป็น3 8 สู้ต่อไปต่อกันได้ค่ะ8ราคาเป็น38มากกว่าในเชิญต่อได้เลยค่ะ90แล้วค่ะ49ราคาเป็น10เบอร์10เบอร์10บัตนับหนึ่ง 2,000ราคาเป็น12
หนึ่ง
10บัตนับหนึ่ง 4,000ราคาเป็น14
หนึ่ง
10บัต4บัตนับหนึ่ง
หนึ่ง
4,600ราคาเป็น16 10บัตนับหนึ่ง
หนึ่ง
6,800ราคาเป็นแล้วค่ะ38 10บัตนับหนึ่ง 10บัตนับสอง
หนึ่ง สอง
400,000มาแล้ว40 บาท10 บาท2,000ราคาเป็นแล้วค่ะ402,000 10 พัน10บัตนับหนึ่ง 10บัตนับสอง
หนึ่ง สอง
404,000ราคาเป็น10พัน10บัตนับหนึ่ง 10บัตนับสอง
หนึ่ง สอง
440,000บาทลูกค้าหลาย6,000ราคาเป็นแล้วค่ะ460,000บาท460,000บาทนับหนึ่ง
หนึ่ง
460,000บาทนับสอง
สอง
406,800ราคาเป็น408,100ราคาเป็นแล้วค่ะ410,000 410,000บาทนับหนึ่ง 410,000บาทนับสอง
หนึ่ง สอง
410,000บาทออนไลน์2,000ราคาเป็น4,000แล้วค่ะ414,000 4 10บาทนับหนึ่ง 4 บาทนับสอง
หนึ่ง สอง
416,000ราคาเป็น4 6 4บาทนับหนึ่ง 6,800ราคาเป็น4
หนึ่ง
8 0ราคาเป็นแล้วค่ะ4 2เบอร์4เบอร์4บาทนับหนึ่ง 4บาทนับสอง
หนึ่ง สอง
420,000บาทออนไลน์30101ค่ะ2,000ค่ะ4,000แล้วค่ะ424,000ราคาเป็น4 4 4บาทนับหนึ่ง4 บาทนับสอง
หนึ่ง สอง
424,000บาท6ราคาเป็น4 6 4บาทนับหนึ่ง 4บาทนับสอง
หนึ่ง สอง
426,000บาท8ราคาเป็น4 8 4บาทนับหนึ่ง 4บาทนับสอง
หนึ่ง สอง
430มาแล้วนะคะมากกว่าในโซนต่อได้ค่ะ430,000บาท430,000บาทนับหนึ่ง 430,000บาทนับสอง
หนึ่ง สอง
432,000ราคาเป็น4 2 4บาทนับหนึ่ง 4บาทนับสอง
หนึ่ง สอง
432,000บาทออนไลน์นะคะ4,000ค่ะราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ4 4 4บาทนับหนึ่ง 4บาทนับสอง
หนึ่ง สอง
434,600ราคาเป็น4 สนบวันนับหนึ่งสนบวันนับสอง436,000
หนึ่ง
บาทออนไลน์301018,000ค่ะ438ราคาเปลี่ยนค่ะ430,000 บาทป่าสนบวันนับหนึ่งสนบวันนับสอง
หนึ่ง สอง
430,000 บาท30161นับ3ขายค่ะ
438,000 บาทออนไลน์หมายเลข30161ค่ะ30161ประมูลได้438,000 บาทขอบคุณค่ะถัดมาค่ะจะมาต่อกันที่ลำดับที่9ค่ะก็เป็นสุดในแม็กนะคะได้มาสเปนค่ะวันนี้จะเป็นปี 2013 2500 ซีซีค่ะแต่ละมีล้อแม็กแม็กไลเนอร์เกียร์ธรรมดานะคะคันนี้กระจกไฟฟ้าค่ะ
มาเลขการระบาดที่9คันนี้กับซูดิมาค่ะสเปคขับคันนี้นะคะเป็น13 200ซีซีกับตัว L นะคันนี้ค่ะคันนี้นะคะประกันอัคคีภัยมีให้ราคาคันนี้ 270,000 บาท
รับได้เปิดราคาเลยค่ะ
เหลือท่านไหมคะ270,000ขอบคุณมากค่ะ72ราคาไปที่ร้านมากกว่านี้เชิญต่อได้เลยค่ะ7แสนมา2,000ที่ร้าน74ราคาเป็นออนไลน์ซึ่งต่อไปต่อกันได้76ราคาเป็นแล้วค่ะ80ราคาเป็นแล้วค่ะ208,000 2,200ราคาเป็น10ราคาเป็นแล้วค่ะซึ่งต่อไปต่อกันได้86 8,000แล้วค่ะ2 8 9 0 9 0 9 2 9 2 9 4แล้วค่ะ2 9 4 9 6ราคาเป็นซึ่งต่อไปต่อกันได้2 9 6แสนมาพัน8,000ราคาเป็นแล้วค่ะ300,000 บาท2,400ราคาเป็นค่ะ6,000แล้วค่ะ7แสนมา8,000ราคาเป็น8,000ราคาเป็นซึ่งต่อไปต่อกันได้11,200ค่ะ7แสนมา2,000ราคาเป็นแสนสองแสนมา2,000นับเป็น 4,000ราคาเป็น6,000ราคาเป็นแสนหกแสนมานับเป็นแสนมานับสองมากกว่านี้เชิญค่ะ8,000ราคาเป็นแสนบาท20แล้วค่ะ2,000แล้วค่ะแสนมา2,000แสนมา2,000นับเป็นแสนมา2,000นับสอง
หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง
322,000 4,000ราคาเป็น6,000ราคาเป็นแล้วค่ะซึ่งต่อเป็นมา8,000ราคาเป็นแล้วค่ะ330ค่ะ720,000แสนหมื่นแสนบาทนับหนึ่ง 2,000ราคาเป็นแสนสองแสนมา2,000นับหนึ่งแสนมา2,000นับสอง 4,000ราคาเป็นแสนมาสี่แสนมาสี่พันนับหนึ่ง 6,000ราคาเป็นแสนหกแสนมานับหนึ่งแสนมานับสองมากกว่านี้ปิดราคาได้8,000แล้วค่ะแสนแปดราคาเป็น40ราคาเปลี่ยนแล้วนะคะแสนสิบบาทแสนสิบบาทนับหนึ่งแสนสิบบาทนับสอง
หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง
310,000 บาทที่คุณลูกค้า30165นับ2,000 ค่ะ มากกว่านี้เชิญต่อได้เลยค่ะ342,000 4,000ราคาเปลี่ยนสู้ต่อรีบปิดเร็วกว่านี้อีกนิดนึงนะลูกค้าจะพลาดโอกาสนะ344ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ3แสนสี่บาทแสนบาทสี่บาทนับหนึ่งแสนบาทสี่บาทนับสอง
หนึ่ง สอง
344,000 บาทคุณลูกค้า30217นะคะ นับ 6,000ค่ะ8,000ค่ะสสิปาราคาเปเสนมาปาปาเสนมาปาปานับหนึ่งเสนมาปาปานับสอง
ออนไลน์ หนึ่ง สอง
340,000 บาท30217นับ3ขายค่ะ
348,000 บาทออนไลน์นะคะหมายเลข30217ตามเลข30217ประมูลได้ค่ะ348,000 บาทขอบคุณค่ะถ้ามาค่ะจะมาต่อคันนี้ลำดับที่10ตามบริการแล้วค่ะกับมิตซูบิชิค่ะแต่ท่าน double cab นะคะคันนี้รถจดทะเบียนปี 2014 2,500 ซีซีค่ะคันนี้ประกันอัคคีภัยมีให้นะคะแต่รถมีล้อแม็กบันไดหน้าบันไดข้างค่ะเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้านะคะ
มากันลำดับที่10คันนี้กับมิตซูบิชิไททันคันนี้เป็น double cab ค่ะรถเป็นเกียร์ออโต้ไป19,500คันนี้นะคะ 2,500 ซีซีออโต้คันนี้กับตัว Plus นะคะ GLS ค่ะสำหรับคันนี้ค่ะประกันอัคคีภัยมีให้ด้วยราคาคันนี้ 320,000 บาทหนึ่งท่านขอบคุณมากค่ะที่รับประมูลให้ราคามาแล้วมากกว่า 2,000 4,000 6,000 8,000ราคาเป็นแล้วค่ะ3,000ซึ่งต่อไปต่อกันได้ค่ะ22830ราคาเป็นออนไลน์แล้วค่ะ
เปลี่ยน เปลี่ยนค่ะ
323436ที่ร้านค่ะ32ทั้งหมดราคาเป็นที่ต่อเป็นมา40ออนไลน์แล้วค่ะ4,000ราคาเป็นแล้วค่ะ 6,000 8,000 50 52ราคาเป็นที่ร้านค่ะจะแสนทั้งหมด2,000ที่ร้านมากกว่าในเชิญต่อได้เลยค่ะ252ที่ร้านค่ะจะแสนทั้งหมด2,000ที่ร้านมากกว่าในเชิญต่อได้เลย4,000ราคาเป็นออนไลน์แล้วค่ะ250 ราคาเป็น6,000 ราคาเป็น8,000ราคาเป็น60ที่ร้านค่ะ62ที่ร้านนะคะมากกว่าในเชิญต่อได้เลยค่ะจะแสนทั้งหมด2,000ที่ร้าน252ที่ร้านมากกว่าในเชิญ64ออนไลน์ค่ะจะแสนทั้งหมด4,000ราคาเป็นซึ่งต่อไปต่อกันได้6,000แล้วค่ะจะแสนทั้งหมด6,000 แสนพัน8,000ราคาเป็นที่ละ70ที่ร้านค่ะจะแสน70,000ราคาเป็น2,000ออนไลน์ค่ะจะแสน2ราคาเป็นซึ่งต่อไปต่อกันได้3.2
เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยน
74แล้วค่ะจะแสนทั้งหมด4,000 6,000ราคาเป็น3.6 3.6ประมาณนับเป็น6,000 8,000 80 82ด้านนอก282ราคาเป็น84ด้านนอกค่ะมากกว่านี้เชิญต่อได้เลย284ราคาเป็นแล้วค่ะซึ่งต่อไปต่อกันได้ค่ะ284ที่ลานประมูลนี่ค่ะ284ที่ลานประมูลมากกว่านี้เชิญต่อได้เลย86ออนไลน์ค่ะ286 8,000ราคาเป็นแล้วค่ะ2,800ราคาเป็นซึ่งต่อเป็นมา90แล้วนี่ค่ะ29ราคาเป็นสกเบิร์สนเบิร์สนบัตนับ
หนึ่ง
สนบัตนับ
สอง
290,000 บาท2,000ราคาเป็นสก29494แล้วค่ะจะสกมา4พันสนบัต4บัตนับ
หนึ่ง
6,000ราคาเป็นสก6สนบัตนับ
หนึ่ง
6,000 8,000ราคาเป็น300,000แล้วนะคะ30 บาทสนบาทสนบัตนับ
หนึ่ง
สนบัตนับ
สอง
300,000 บาทออนไลน์300 982พันราคาเปลี่ยนค่ะจะแสน2,000 4,000ราคาเป็น6,000ราคาเป็นแล้วค่ะเสนพันสนพันสนบัตนับ
หนึ่ง
6,000 8,000 1,000ราคาเป็นสนเบิร์สนเบิร์สนบัตนับ
หนึ่ง
สนบัต
สอง
310,000 บาท3012ราคาเปลี่ยนสนสองสนสองบัตนับ
หนึ่ง
สนสองบัตนับ
สอง
1เซราคาเปลี่ยนสนสี่สนสี่บัตนับ
หนึ่ง
6,000ราคาเปลี่ยนสนหกสนบัตนับ
หนึ่ง
6,000 8,000ราคาเปลี่ยนสนแปดสนบัตนับ
อะไร
2 0ราคาเปลี่ยนสนเบิร์สนเบิร์สนบัตนับ
หนึ่ง
สนบัตนับ 2,000ราคาเปลี่ยนสนสองสนสองบัตนับ
สอง หนึ่ง
สนสองบัตนับ
สอง
320,000 บาทออนไลน์30165นับ3ขายค่ะ
323,000 บาทออนไลน์หมายเลข30165 30165ประมูลได้322,000 บาทขอบคุณค่ะทำมาเลยค่ะจะมาต่อกันนี้11ค่ะ11ตามบริการกับขึ้นมาแล้วกับฮอนด้าซิตี้ค่ะจะทะเบียนปี2019นะคะ1,500 ซีซีเกียร์ออโต้ค่ะแอร์แบ็ก ABS มีนะคะสำหรับคันนี้มีแผ่นเคและประกันอัคคีภัยให้ค่ะ
ค่ะ11บริการคันนี้กับ Honda ค่ะ Honda City City ปี19ค่ะมัน500ไปก่อต้อนะมี KA แล้วประกันอัคคีภัยมีด้วยค่ะราคาคันนี้ 320,000 บาท
เปิดราคาเลยค่ะ
320,000 บาทมั่นใจรับบิดราคามาเลยขอบคุณมากค่ะถ้าราคามาแล้วสตอไปต่อกันได้2,000ราคาเป็นราคาสตอไปต่อกันได้4,000ราคาเป็นราคา6,000ราคาเป็นราคา8,000ราคาเป็นราคาสตอบิดได้บิดมาเลยค่ะ330ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะจะแสน22,000ราคาเป็นสตอไปต่อกันได้36แล้วค่ะจะแสนทั้งหมด6,000ราคาเป็นสตอบิดมาเลยนะคะมากกว่านี้เชิญต่อได้ค่ะจะแสนสมบัติออกผ่านแสนสมบัตินับ
หนึ่ง
แสนสมบัตินับ
สอง
2,400ราคาเป็นแสนเบิร์แสนเบิร์แสนบัตนับแสนบัตนับ
หนึ่ง สอง
310,000 บาท2,000ราคาเป็นแสนสองแสนสองพันสี่พันหกพันล้านเนี่ยค่ะ346ราคาเป็นแสนบัตออกผ่านแสนบัตนับ
หนึ่ง
แสนบัตนับ
สอง
2,000 8,000ราคาเป็น50แล้วค่ะแสนห้าแสนห้าแสนบัตนับแสนบัตนับ
หนึ่ง สอง
352,000ราคาเป็นค่ะแสนน้ำมัน2,000แสนบัตสองพันนับ
หนึ่ง
4,000ราคาเป็น3 4แสนบัตสี่พันนับ
หนึ่ง
แสนบัตสี่พันนับ
สอง
354,000 6,000ราคาเป็น8,000ราคาเป็นแล้วค่ะ3,800ราคาเป็นแสนบัตประมาณนับแสนบัตประมาณนับ
หนึ่ง สอง
6062ราคาเปลี่ยน32สนบัตรนับหนึ่งสนบัตรนับสอง364,000ราคาเปลี่ยน34สนบัตรนับหนึ่ง6,000ราคาเปลี่ยน36สนบัตรนับหนึ่งสนบัตรนับสอง8ราคาเปลี่ยน28สนบัตรนับหนึ่ง70ราคาเปลี่ยนสนบัตรสนบัตรสนบัตรนับหนึ่งสนบัตรนับสอง370,000 บาท2,000ราคาเปลี่ยนสนสองสนบัตรนับหนึ่งสนบัตรนับสอง70ราคาเปลี่ยนสนสี่สนบัตรนับหนึ่งสนบัตรนับสอง76ราคาเปลี่ยนสนหกสนบัตรนับหนึ่ง6,000ปรับราคาเปลี่ยนสนแปดสนบัตรนับหนึ่งสนบัตรนับสอง378,880ราคาเปลี่ยนแล้ว380,000สนบัตรสนบัตรนับหนึ่งสนบัตรนับสอง382,000ราคาเปลี่ยนสนสองสนบัตรนับหนึ่งสนบัตรนับสอง8280ราคาเปลี่ยนสนสี่สนบัตรนับหนึ่งสนบัตรนับสอง384,000บาท3010186ค่ะราคาเปลี่ยน3 6สนบัตรนับหนึ่งสนบัตรนับสอง386,000บาท30148 8,000ค่ะราคาเปลี่ยน3 8สนบัตรนับหนึ่งสนบัตรนับสอง388,000บาท3010190ค่ะ309,000ราคาเปลี่ยนสกเบิร์สนบัตรนับหนึ่งสนบัตรนับสอง390,000บาท2,000ราคาเปลี่ยนสกสองสนบัตรนับหนึ่งสนบัตรนับสอง390,000บาท3010194ค่ะราคาเปลี่ยนสกสี่สนบัตรนับหนึ่งสนบัตรนับสอง390,000บาท306ราคาเปลี่ยนสกหกสนบัตรนับหนึ่งสนบัตรนับสอง390,000บาท30101นับสามขายค่ะ
396,000 บาทหมายเลข30101ค่ะ30101ประมาณ396,000 บาทขอบคุณค่ะต่อมาค่ะจะมาต่อกันนี้ลำดับที่12ตามบริการกลับขึ้นมาแล้วค่ะฟอร์เรนเจอร์ค่ะดัมเบิลค่ะ10ประตูคันนี้นะคะ 2.2 ไวแท็กค่ะปีจด2014 2,300 ซีซีนะคะอันนี้ประกันอัคคีภัยมีให้นะคะตอนมีล้อแม็กค่ะแม็กไลเนอร์บันไดค่ะเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้ากับแบบคู่หน้าค่ะ
หมายเลข12ฟอร์เรนเจอร์คันนี้เป็น double cab คันนี้กับตัวไฮไลเดอร์ค่ะ Wildtrak นะคะนี้แอร์แบ็ก ABS มีเป็นซีซี2,100ซีซีคันนี้ออโต้นะคะประกันอัคคีภัยมีให้ราคาคันนี้ 280,000 บาท
รับได้เปิดราคาเลยค่ะ
หนึ่งท่านไหมคะ208,000
มีไหมคะ
ขอบคุณมากค่ะออนไลน์เข้ามาแล้วมากกว่านี้เชิญต่อได้เลยนะคะ208,000 208,000 208ประมาณนับเด็ก80ราคาเปลี่ยน2,400ซึ่งต่อไปต่อกันได้2,400 8,000ราคาเปลี่ยนแล้วกัน2,800ซึ่งต่อไปต่อกันได้ค่ะ288ราคาเปลี่ยน2,800 2,800นับเด็ก2,800นับ2 280,000บาท90 92 94แล้วค่ะจะใส่ก็เป็น4,000 6,000 8,000ราคาเปลี่ยน2,800ซึ่งต่อไปต่อกันได้2,800 2,800นับเด็ก2,800นับ2 190,000บาทออนไลน์นี่ค่ะ300,000แล้วค่ะ2,000ราคาเปลี่ยน2,000 2,000นับเด็ก2,000นับ2 120,000 บาท10ราคาเปลี่ยน6,000ราคาเปลี่ยน2,000 2,000 2,000นับเด็ก2,000นับ2 160,000บาทออนไลน์302 388พันราคาเป็น10,000แล้วค่ะ110,000บาท110,000บาทนับหนึ่ง110,000บาทนับสอง31214ราคาเปลี่ยน31416แล้วค่ะ110,000 6,000ปรับราคาเปลี่ยน108 1,000นับหนึ่ง20ราคาเปลี่ยน1 1 1 1 1นับหนึ่ง1นับสอง120,000บาทลูกค้าออนไลน์2,000ราคาเปลี่ยน4,000แล้วค่ะ110,000 4,000 1,000 4,000นับหนึ่ง1 4,000นับสอง326,000ปรับราคาเปลี่ยน108 1นับหนึ่ง1 1นับสอง320,000บาทลูกค้าออนไลน์330ค่ะ132,000ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ112,000 1,000 1นับหนึ่ง1 1นับสอง332,000บาทลูกค้าออนไลน์นะคะ4,000ราคาเปลี่ยนที่ลานค่ะ104ราคาเปลี่ยน1 4,000ที่ลานค่ะ104,000 1 4,000นับหนึ่ง1 4,000นับสอง6,000กลับมาออนไลน์3 6 1 1นับหนึ่ง1 1นับสอง330,000บาทออนไลน์นะคะ 8,000ที่ออนไลน์40ที่ลานนะคะ310,000
เปลี่
บาท310,000 บาทนับหนึ่ง 310,000 บาทนับสอง 310,000 บาทลานประมูลนับ
หนึ่ง สอง
3ขายค่ะ
310,000 บาทนะคะราคาที่ลานประมูลค่ะ1502ตามเลข1502ประมูลได้340,000 บาทขอบคุณค่ะท่านมาค่ะจะมาต่อกันนี้ลำดับที่13ค่ะ13ตามบริการมาต้าวิก้าสมาร์ทขับตัวเจจะรับปี2011นะคะ2500 ซีซีประกันอัคคีภัยมีให้ค่ะแต่เรามีล้อแม็กแม็กไลเนอร์เกียร์ธรรมดาคันนี้กระจกไฟฟ้าค่ะ
13คันนี้กับวิโก้สมาร์ทแคปคันหน้าแชมป์คันนี้เป็น11 200 ซีซีนะคะคันนี้ประกันอัคคีภัยมีให้ราคาคันนี้ 170,000 บาท 170,000ค่ะยกมาเลยขอบคุณมากค่ะให้ราคามาแล้วสู้ต่อไปต่อกันได้7ราคาเป็นราคาสู้ต่อไปต่อกันได้เนี่ยจะ2มากกว่านี้เชิญต่อได้เลยค่ะใช้ที่มา2,000 4,000 6,000ราคาเป็น8,000ราคาเป็นแล้วค่ะเนี่ยจะ8 8ราคาเป็นแล้วกันในแสนประมาณ2,000ราคาเปลี่ยนค่ะมากกว่านี้เชิญค่ะ1 2 8 4 1 8 4ราคาเป็น6,000แล้วค่ะจะเปิด6,000 8,000ราคาเป็น1 8 9 0 9 2 9 2ล้านนี่ค่ะใส่ก็มา2,000ราคาเป็น10ราคาเป็น6,000ราคาเป็นแล้วค่ะ196มากกว่านี้เชิญต่อได้เลยใส่ก็มา6,000 8,000ราคาเป็นแล้วนะคะ1ก็8ราคาเป็น2บาทราคาเป็นแล้วค่ะ200,000 บาทราคาเป็น2,000ราคาเป็น4,000ราคาเป็นค่ะ204,000ซึ่งต่อบิดต่อได้8,000ราคาเป็น10,000ล้านนะคะ11,012ค่ะแสนน้ำมัน2,000ราคาเป็น4,000ราคาเป็นมากกว่านี้เชิญต่อได้เลยค่ะแสนน้ำมัน4,000แสนน้ำมัน4,000นับหนึ่งแสนน้ำมัน4,000นับสอง 2 1 4 1 6ราคาเป็น18แล้ว
หนึ่ง สอง เรียน
2022ด้านนอกค่ะแสนน้ำมัน2,000ราคาเป็นที่ลา4,000ราคาเป็นออนไลน์แล้วค่ะแสนน้ำมัน4,000ราคาเป็นแสนสี่แสนน้ำมัน4,000นับหนึ่ง 6,000ราคาเป็น8,000ราคาเป็นแสนแปดแสนมันนับหนึ่งแสนมันนับสอง 2 3 0ราคาเป็นแสนน้ำมัน2,000ล้านนะคะแสนสองสองพันแสนน้ำมัน2,000นับหนึ่ง
หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง
4,000 6,000ราคาเป็นแสนหก8,000ราคาเป็นแล้วค่ะ2 3 8ราคาเป็นแสนแปด4 0ราคาเป็นค่ะแสนสี่บาทแสนสี่บาทนับหนึ่งแสนบาทนับสองแสนสี่หมื่นบาทออนไลน์นะคะ
หนึ่ง สอง
นับ4,000ค่ะราคาเป็น6,000แล้วค่ะจะแสนสิบหกพันแสนบาทนับหนึ่งแสนบาทนับสองแสนสี่หมื่นหกพันลูกค้าออนไลน์นับ8,000ค่ะราคาเป็น3850ค่ะแสนห้าแสนห้าแสนบาทนับหนึ่งแสนบาทนับสองแสนห้าบาทออนไลน์นะคะ
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง
นับ2,000ค่ะราคาเปลี่ยนค่ะแสนน้ำมัน2,000แสนบาทสองบาทนับหนึ่งแสนบาทสองบาทนับสองแสนห้าหมื่นสองบาทออนไลน์นะคะ4,000ค่ะแสนน้ำมัน4,000แสนบาทสี่บาทนับหนึ่งแสนบาทสี่บาทนับสองสู้ต่อรีบบิดเลยค่ะคุณลูกค้า256,000
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง
บาทแล้วค่ะแสนน้ำมันดอกป่าแสนบาทนับหนึ่งแสนบาทนับสองแสนห้าหมื่นหกพันบาท30108นับ3ขายค่ะ
หนึ่ง สอง 256,000 บาทออนไลน์หมายเลข30108นะคะ30108ประมาณได้ค่ะ256,000 บาทขอบคุณค่ะมาแล้วค่ะสมตอนนี้14 14ตามมาต้าวิโก้ค่ะวิโก้สมาร์ทขับคันนี้ตัวอีค่ะจะได้ปี2013 2500 ซีซีประกันอัคคีภัยมีให้นะคะแต่เรามีล้อแม็กแม็กไลเนอร์เกียร์ธรรมดาคันนี้กับกระจกไฟฟ้าค่ะ
ค่ะซีซีตามบริการวีโก้วีโก้สมาร์ทแคปคันนี้กับนะแชมป์ตัวอีค่ะปีศึกษา200 ซีซีประกันอัคคีภัยมีให้ราคาคันนี้ 220,000 บาทค่ะหนึ่งค่ะขอบคุณมากค่ะให้ราคามาแล้วสู้ต่อไปต่อกันได้202,000ที่ลานค่ะ220,000มาแล้วมากกว่านี้โชว์ต่อได้เลยค่ะ 2พันราคาเป็น4,000
หนึ่งพัน
6,000ราคาเป็นแล้วค่ะซื้อต่อไปต่อกันได้2820ราคาเป็นแล้วค่ะ34ราคาเป็น34 36ราคาเป็นแล้วค่ะซื้อต่อไปต่อกันได้ค่ะ2 3 6 3 8ราคาเป็น4 0 4 2ราคาเป็นแล้วค่ะ10ราคาเป็นแล้วค่ะ6พันราคาเป็นกับ8,000แล้วค่ะ38 50ราคาเป็นแล้วค่ะ45ราคาเป็นเซนเบอร์เซนเบอร์2,000แล้วค่ะเซนเบอร์2,000ราคาเป็น2 2เซนเบอร์2,000นับเซนเบอร์2,000นับ
หนึ่ง สอง
250,000 2,000 บาทออนไลน์นะคะ4,000 6,000ที่ร้านค่ะแสนหมื่น6,000ราคาเป็นที่ร้าน8,000ออนไลน์ค่ะ2
เปลี่ยน
5 8ราคาเป็น2 8 6 0แล้วค่ะ6 2แล้วค่ะ4,000ราคาเป็นค่ะแสนหมื่น4,000เซนเบอร์4,000นับเซนเบอร์4,000นับ2 6,000ราคาเป็น8,000ราคาเป็น2
หนึ่ง สอง
8เซนเบอร์นับเจ็ด 0ราคาเป็นเซนเบอร์เซนเบอร์เซนเบอร์นับ
ออนไลน์ หนึ่ง
เซนเบอร์นับ
สอง
7 2ราคาเป็นเซนเบอร์2เซนเบอร์2นับเซนเบอร์2นับ
หนึ่ง สอง
7 0ราคาเป็นเซนเบอร์4 7 6 7 6แล้วนะคะมากกว่านี้เชิญต่อได้เลยค่ะแสนจะมาดอกป่าแสนจะมาบันนับ
หนึ่ง
เซนเบอร์นับ 276,000 8,000ราคาเป็น80แล้วค่ะ280,000
สอง
20,000 20,000นับ 20,000นับ
หนึ่ง สอง
280,000 บาทออนไลน์นะคะ2,000ราคาเป็น4,000แล้วค่ะ280ราคาเป็น2,486แล้วค่ะ286ราคาเป็น2,600 2,000นับ
หนึ่ง
2,000นับ
สอง
2,800ราคาเป็น2,890แล้วค่ะเซนเก้าเซนเก้าเซนบันนับ
หนึ่ง
เซนบันนับ
สอง
292,000ราคาเป็นเซนสองเซนบันสองนับ
หนึ่ง
เซนบันสองนับ
สอง
292,000 บาทออนไลน์30094ราคาเปลี่ยนค่ะเซนก็มา4,000เซนบัน4,000นับเซนบัน4,000นับ
หนึ่ง สอง
290,000 บาทออนไลน์30011นับ
ออนไลน์
6,000ค่ะราคาเปลี่ยน2 6เซนบันนับ
หนึ่ง
เซนบันนับ
สอง
296,000 บาท30098นับ
ออนไลน์
8,000ค่ะราคาเปลี่ยน2 8สมบัตินับเด็กสมบัตินับ
หนึ่ง สอง
298,000 บาท30011นับ3ขายค่ะ
ค่ะ298,000 บาทออนไลน์หมายเลข30011นะคะ30011ประมาณได้298,000 บาทกับคุณค่ะทำมาเลยค่ะจะมาต่อใน15 15ตามรายการกับขึ้นมาแล้วกับไปสุดมาสเปซขับค่ะปีจาก3 10 3,500 ซีซีคันนี้นะคะประกันอัคคีภัยมีให้ค่ะตลับมีล้อแม็กแบ็คไลเนอร์เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าค่ะ
มาค่ะ15ต่อบริการคันนี้กับดีแม็กค่ะสเปคค่ะคันนี้กับ SLX ค่ะเป็น2,200ซีซีคันนี้ประกันอัคคีภัยมีให้นะคันนี้ราคาคันนี้ 190,000 บาท
ได้เปิดราคาเลยค่ะ
190,000ค่ะคุณลูกค้ามั่นใจแล้วยกได้ขอบคุณมากค่ะ2,000ราคาเป็น4,000ราคาเป็น6,000ราคาเป็นแล้วค่ะ8,000ราคาเป็นแล้วก็ซื้อต่อไปต่อก็ได้200,000ล้านนะคะ200,000ราคาเป็น4,000 6,000ราคาเป็น8,000ราคาเป็นแล้วกัน10,000ล้านนะคะ200,000ทั้งหมด2,000ราคาเป็นซื้อต่อไปต่อก็ได้1 2 1 4 1 6 1 8 1 8 2 0ราคาเป็น2,000ราคาเป็นแล้วค่ะ4,000ค่ะ6,000ค่ะ8,000 30ที่ลานค่ะ200,000ทั้งหมด2,000ราคาเป็นออนไลน์2,200มากเลยเชิญค่ะ10,000ราคาเป็น6,000ราคาเป็นแล้วค่ะ8,000ราคาเป็น 4 0 4 2 4 4 4 6 4 8แล้วค่ะ2
เปลี่ยน
4 8 5 0ออนไลน์ค่ะ 52 54 56ที่8ที่ลานค่ะ2
เปลี่ยน
5 8ราคาเป็น60ออนไลน์แล้วค่ะ200,000ทั้งหมดราคาเป็นซื้อต่อไปต่อกันได้2 6 2 6 2บันนับ
หนึ่ง
2,000 4,000 6,000ราคาเป็น8,000ราคาเป็นแล้วค่ะ2 6 8 7 0แล้วค่ะ72แล้วค่ะ7 0ทั้งหมด2,000ราคาเป็น6,000ราคาเป็นแล้วค่ะ3 6 7 8แล้วค่ะ7 8ราคาเป็น7 8 สมบัตินับ
หนึ่ง
8 0ราคาเป็นสมบัติสมบัติสมบัตินับ
หนึ่ง
สมบัตินับ
สอง
282,000ราคาเป็น2 2 สมบัตินับ
หนึ่ง
8 0ราคาเป็น2 4 8 6ค่ะ2 6 8ราคาเป็น2 8สมบัตินับ
หนึ่ง
สมบัตินับ2 9 0ราคาเป็นสมบัติสมบัติสมบัตินับ
สอง หนึ่ง
สมบัตินับ
สอง
290,000 บาท30161 92 94ค่ะ2 9 4ผ่านเสร็จแล้วมาสิบันนับเด็เสร็จแล้วมาสิบันนับสองแสนเก้าหมื่นสิบบาทหกประหาเปสกหกเสร็จแล้วมาบันนับเด็เสร็จแล้วมาบันนับสองแสนเก้าหมื่นหกบาท301
นับหนึ่งนับสอง นับหนึ่ง นับสอง
22 8,000ค่ะ2 9 8ราคาเปสกแปดสมบันนับเด็เสร็จแล้วมาบันนับสองแสนเก้าหมื่นแปดบาท30161นับ
นับหนึ่งนับสอง
สามขายค่ะ
298,000 บาทออนไลน์หมายเลข30161ค่ะ30161ประมูลได้298,000 บาทขอบคุณค่ะ มาเลยค่ะมาชมกันต่อเลยนะคะคันนี้รถในลำดับที่16นะคะกับเป็นสุดมันสเปนแคปเลนเดอร์ค่ะคันนี้กับเอ็กซิลีค่ะปี71นะคะ2500ซีซีเกียร์ธรรมดาค่ะ สำหรับตรวจสอบสภาพรถก่อนได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ราคาเริ่มต้นที่ 230,000 บาทค่ะ 230,000ค่ะเปิดได้เชิญเลยค่ะออนไลน์ขอบคุณค่ะ2,000เป็นรหัสที่ลานไม่มากกว่าในจาก4,000 6,000แล้วค่ะ2 2 3 8 4 0 4 2 4 6แล้วค่ะ2
เป็นค่ะ
4 5 0ออนไลน์5 2 5 4 5 8 6 0แล้วค่ะ2 3 1 10,000ออนไลน์ค่ะมากกว่าในฉลาด8,000ออนไลน์7 0 7 2 7 4 7 6 7 8แล้วค่ะ2 7 8 8 8 2 8 4 8 8 8 2 8ที่เราประมูลแล้วค่ะ2
เป็นค่ะ
8 8มากในเชิญค่ะ2 8 8ที่ลาน8 8 9 0ออนไลน์9 2 9 4 2 9 4ออนไลน์9 6ออนไลน์ค่ะ2 9 9 8 2 9 8มากกว่าในเชิญค่ะ2 9 8 3 แสนที่ออนไลน์สู้ต่อยกได้ค่ะ3 3 3 0 0ราคาออนไลน์6,000ออนไลน์ค่ะ3 แสน6,000ราคาเป็นล้านสู้ต่อไปต่อได้ค่ะ8,000ราคาออนไลน์ค่ะ3 8,000 10,000แล้วออนไลน์สู้ต่อไปต่อได้นะตอนนี้เข้ามาดูมาชม25ท่านด้วยกันเลยนะคะตอนนี้3 4ราคาออนไลน์แล้วค่ะไม่มากกว่าในเชิญค่ะ3 1 4 1 6 1 8 2 0 2 2 2 4ออนไลน์ค่ะ3 2 4 2 6แล้วมากกว่าในเชิญค่ะ3 2 6 2 8 3 0 3 2ออนไลน์สู้ต่อไปต่อได้ค่ะ3 3 3 2,000ราคาออนไลน์สู้ต่อไปต่อได้นะคะ3 3 3 2,000 10,000ราคาออนไลน์ค่ะ3 3 3 4,000 6,000แล้วค่ะ3 3 3 6,000ราคาเป็นล้าน3 3 3 6,000นับหนึ่ง3
นับหนึ่ง
3 3 6,000นับสอง3 3 36,000 บาทออนไลน์8,000ราคาออนไลน์ค่ะ4042ออนไลน์ค่ะ3
นับสอง
4 2,000 3 4 2,000นับหนึ่ง3 3 4 2,000นับสอง 3 4 2,000 บาทออนไลน์หมายเลข30010นะคะ342,000
นับหนึ่ง นับสอง
บาทนับ 3ขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา 342,000 บาทออนไลน์30010ค่ะ30010ประมูลได้ไป 342,000 บาทขอบคุณค่ะ มาดูกันต่อ 17 ค่ะ 17 ต่อบริการกันเลยนะคะคันนี้เกิดต้าให้ลักวีโก้วีโก้ครับคันนี้นะคะปี71คันนี้2007 กับพยนต์คันนี้ 3,000 ซีซีตัว EP Runner ค่ะรถติดอายัดงานขนส่งค่ะถูกคำสั่งผู้ตรวจการนะคะคันนี้ผู้บนได้แก้ไขเรื่องอายัดพร้อมชำระค่าปรับเองค่ะและไม่รับผิดชอบเรื่องของอายัดทุกๆกรณีเลยนะคะคันนี้มีล้อแม็กแบ็คไลเนอร์บันไดข้างกระจกไฟฟ้านะคะสำหรับคันนี้นะคะ
ค่ะมาเลยค่ะใช้มาตอนนี้ 17 ตามรามาต้าวีโก้ค่ะวีโก้ค่ะตีพลันเนอร์นะคะไปเจอ3 7 3,000ซีซีเกียร์ธรรมดาค่ะ ABS มีนะสำหรับคนรถติดอายัดนะคะไม่รับผิดชอบเรื่องอายัดทุกกรณีนะ ราคาเริ่มต้น 140,000 บาท ขอบคุณค่ะเปิดราคามาแล้วชื่อประมูลในมากกว่านี้เชิญค่ะ110,000ที่ลาน140,000 140,000บาทนับหนึ่ง 140,000บาทนับสอง 2,000 ราคาลาน 10,000ที่ลานค่ะ10,000ที่ลานค่ะ144,000
หนึ่ง สองเปลี่ยนค่ะ
6,000ออนไลน์ซื้อต่อยังได้ค่ะ146,000ออนไลน์148,000 8,050ที่ลานค่ะ150,000กับมาที่ลาน150,000 150,000บาทนับหนึ่ง150,000 บาทนับสอง 2,000ราคาออนไลน์4,000ออนไลน์ซื้อต่อยังได้ค่ะ 6,000ที่ลานค่ะ151,000ที่ลานประมูลแล้วค่ะ158
หนึ่งนับสอง เปลี่ยนค่ะ
158ราคาออนไลน์ซื้อต่อยังได้ค่ะ158ราคาออนไลน์110,000บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
110,000บาทนับสอง
นับสองเปลี่ยนค่ะ
112,000ที่ลานค่ะ112,000ราคาที่ลานประมูล112,000นับหนึ่ง
นับหนึ่งเปลี่ยนค่ะ
1264ออนไลน์ค่ะ110,000ราคาออนไลน์6,000ออนไลน์ซื้อต่อยังได้ค่ะที่ลาน116,000ซื้อต่อไปต่อในคาออนไลน์116,000บาท116,000นับหนึ่ง
นับหนึ่งเปลี่ยนค่ะ
116,000นับสอง8,000กำมาที่ลานค่ะ1,800กำมาที่ลานประมูลจากสุดออนไลน์ค่ะ172,000ราคาเป็นแล้ว172,000 172,000นับหนึ่ง 172,000นับสอง
นับหนึ่ง สอง
173,000บาท4,000ราคาออนไลน์ค่ะ174,000บาท174,000นับหนึ่ง 174,000นับสอง
นับหนึ่ง สอง
174,000บาทออนไลน์นะคะหมายเลข30238
หน้าเปลี่ยน
6,000ที่ลานค่ะ171,000ที่ลานประมูล171,000นับหนึ่ง 171,000นับสอง
นับหนึ่ง สอง
176,000บาทที่ลานประมูล
เปลี่ยน
7880หน้ารถค่ะ180,000ราคาเป็นราคา180,000 180,000นับหนึ่ง 180,000นับสอง
นับหนึ่งนับสอง
180,000บาทลานประมูลนับ3ขายค่ะ
180,000 บาทที่คุณลูกค้านะคะ180,000 บาทที่ป้ายหมายเลข ขอป้ายด้วยค่ะลูกค้า ป้ายอยู่ตรงนู้นป้ายอยู่นู่นป้ายเขาอยู่นู่นเขาเดินไปหยิบป้าย1510นะคะ1510ประมาณไป180,000 บาท1510นะคะขอบคุณค่ะ มาดูกันต่อค่ะสปาตามบริการกันต่อเลยนะคะคันนี้กับ Isuzu ค่ะคันนี้กับ D-Max ค่ะ Spark X กระบะตอนเดียวนะคะปีทะเบียน2012 กับเครื่องยนต์คันนี้200 ซีซีค่ะเสริมหนักมาเปลี่ยนเพลาท้ายมาลงเล่มแล้วนะคะคันนี้นะคะเพิ่มเติมจากบริการแจ้งกระจกหน้าแตกร้าวเบรกมือชำรุดด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ
ค่ะคันนี้เพิ่มเติมจากรายการนะคุณลูกค้ากระจกหน้าแตกร้าวและเบรกมือชำรุดนะคะโปรโมชั่นรถตรวจสอบสภาพรถด้วยตนเองนะเสริมแหนบมาเปลี่ยนเพลาท้ายมาจ้างลงเล่มแล้วนะคะ18ตามรายการค่ะคันนี้นะคะกับ Isuzu D-Max Spark ปี72 2,500 ซีซีราคาเริ่มต้น 180,000 บาท
หนึ่งท่านไหมคะ
180,000ถ้าเรารับได้เปิดราคาได้ค่ะคุณลูกค้าคันนี้เพิ่มเติมกระจกหน้าแตกร้าวและเบรกมือชำรุดนะคะถ้าได้รับได้เปิดราคาเลยค่ะ
ใช่แล้วนะคะ ดูรถชมรถตรวจสอบสภาพตัวรถได้เลยมั่นใจแล้วยกมือชูป้ายได้เลยนะคะมีไหม ดูก่อนได้ค่ะ
สักครู่หนึ่งนะคะขออนุญาตรอ ระบบสักครู่หนึ่งนะคะขออนุญาตรอระบบออนไลน์สักครู่หนึ่งนะคะในระหว่างนี้ที่ลานประมูลชำรถตรวจสอบสภาพรถก่อนได้ค่ะ หนึ่งท่านไหมคะ
ค่ะมาแล้วนะคุณลูกค้าขอบคุณค่ะ180,000บาทค่ะที่เราประมูลเปิดราคามาแล้วไม่มากกว่าในเซ็นค่ะ180,000
หนึ่งท่าน
2,000แล้วค่ะ1 8 2มากกว่าในเซ็นค่ะ1 8 2 8 4 1 8 4 8 6ออนไลน์แล้วค่ะ1 8 6 8 8 1 8 8 9 0สู้ต่อยกได้ค่ะ1 2 9 2 8ราคาออนไลน์1 9 2 9 4 1 9 4ออนไลน์ค่ะ1 9 4 9 9 8 1 9 8ราคาเป็นแล้ว200,000เจ้าลายสู้ต่อยกได้นะคะ204,000 6,000 8,000 10,000ที่ลานค่ะ201,000ที่ลานมากกว่าในเซ็นค่ะ201,000ที่ลานกันนะออนไลน์ทีนะคะ201,000ที่เราประมูลค่ะ1214ออนไลน์16ออนไลน์แล้วค่ะ216มากกว่าในเซ็นค่ะ216 1 8 2 8 2 0ออนไลน์ค่ะสู้ต่อไปต่อได้ค่ะ2,000 4,000ออนไลน์ค่ะ224,000 6,000ราคาเป็นแล้ว8,000ราคาสู้ต่อไปต่อได้ค่ะ2 2 8 3 0 3 2 3 4 3 6ออนไลน์ค่ะ2 3 6 3 8 2 3 8สู้ต่อไปต่อได้ค่ะ2 3 8 4 0 4 2ออนไลน์แล้วค่ะ242,000ราคาเป็นแล้วมากกว่าในเชิญเลยค่ะ242,000ราคาออนไลน์242,000นับ1 242,000นับ 2 244,000ออนไลน์6,000ราคาออนไลน์ค่ะ2
หนึ่ง นับสอง
4ราคาเป็นแล้ว18ราคาสู้ต่อไปต่อได้เรื่อยๆค่ะ2 4 8 50ออนไลน์ค่ะ2 5 0 2 5 0 2 5 0 0นับ 1 2 5 2ราคาออนไลน์ค่ะ2
นับหนึ่ง
5 2,000ราคาเป็นแล้ว2 5 2,000นับ1 2 5 2,000นับ2 2 5 2,000 4,000ราคาออนไลน์2
หนึ่ง อะไร
5 4,000นับ 1 2 5 1,000ราคาออนไลน์2
นับหนึ่ง
5 1,000นับ 1 2 5 1,000นับ 2 256,000บาทออนไลน์8,000 ราคาออนไลน์ค่ะ2
นับหนึ่ง นับสอง อะไร
8ราคาออนไลน์2 5 1,000นับ 1 2 5 1,000นับ 2 258,000บาทออนไลน์หมายเลข 60ออนไลน์ค่ะ250,000ราคาเป็นแล้ว2,000ราคาออนไลน์ค่ะ252,000ราคาเป็นแล้ว252,000นับ 1 252,000นับ 2 262,000บาทออนไลน์หมายเลข30011นับ3ขายค่ะ
นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง ตกลงขายที่ราคา262,000 บาทออนไลน์30011ค่ะ30011โปรโมชั่นไป262,000 บาทขอบคุณค่ะต่อกันเลยนะคะ19คันนี้เลยค่ะ19ตามรายการคันนี้กับโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้สมาร์ทครับคันนี้ค่ะคันนี้กับตัว EP Runner ปีจดทะเบียน2010 200 cc นะคะคันนี้ค่ะติดอายัดงานขนส่งถูกคำสั่งผู้ตรวจการนะคะและผู้ประมูลได้จะต้องแก้ไขเรื่องอายัดและค่าปรับเองนะคะไม่รับผิดชอบเรื่องอายัดทุกกรณีเลยนะคะสำหรับคันนี้มีล้อแม็กแม็กไลเนอร์บันไดข้างนะคะกระจกไฟฟ้าค่ะสำหรับคันนี้นะคะ
ค่ะเชิญมาต่อเลยค่ะ19 19ตามรายการมาต้าพิการสมาร์ทขับแต่อีพลเนอร์นะคะไปจาก20,000 2,500 ซีซีรถติดอายัดนะผู้มาหน้าตรวจสอบดำเนินการแก้ไขเองนะคะไม่รับผิดชอบเรื่องอายัดทุกกรณีนะคะราคาเริ่มต้นที่200,000 บาท
หนึ่งท่าน
ขอบคุณค่ะ2,000ละเป็นราคาไม่มากกว่าในเซ็นค่ะจะสาย3,000 4,000ราคาออนไลน์2 4,000ออนไลน์6,000 8,000ออนไลน์ค่ะ2 8,000ล้อมากในเซ็นค่ะ8,000 1 1 2 2 1 2 1 4 2 1 4 1 6 1 8 2 8 2 0ที่ลานค่ะ220,000ค่ะ2,000ละเป็นแล้วค่ะ2
เป็นค่ะ
22,000 4,000 6,000 ออนไลน์8,000ออนไลน์ 2 0 3 2แล้วประมูลแล้วค่ะ2
เปลี่ยนค่ะ
3 2ที่ลาน2 3 2 3 4 3 6ค่ะ2
เปลี่ยนค่ะ
3 6 3 8 2 3 8ออนไลน์แล้วค่ะ2 3 8 4 0 4 2 2 4 2ออนไลน์มากกว่าในเซ็นค่ะ2 4 2,000ราคาออนไลน์4,000ออนไลน์ค่ะ2 4 4,000